สวัสดีครับพี่น้องคริสตจักรสุขสันต์และเพื่อนๆทุกท่านเราสมาชิกทุกท่าน พี่น้องครับวันนี้เป็นวันพุธ วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพัน ยี่สิบห้า ครับ พี่น้องครับวันนี้เป็นวันที่เรามา ใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมยอห์น บทที่หนึ่ง ข้อที่สิบเก้าแล้วนะครับ ก็เป็นครั้งที่ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ครับ พระธรรมยอห์น บทที่หนึ่งข้อสิบเก้าซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่น้องที่เคารพครับ นิดนึงก็คือว่า เราอย่าลืมว่าเวลาที่เราอ่านพระคริสตธรรมคัมภีร์เนี่ยนะครับ เป็นการอ่านจากคำบอกเล่าของผู้ที่จดบันทึกครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย ถ้าเราไม่มีพื้นฐานความคิดนี้อยู่เนี่ยเราจะสับสนว่าเขาคุยกันอะไรคุยกันยังไงใครว่าอะไร นะครับแต่ว่าถ้ามีพื้นฐานว่าเรากำลังอ่านคำที่ท่านยอห์นอัครทูต ได้บันทึกถึงท่านยอห์นบัพติสโตแล้วก็มันเข้าใจง่ายครับพี่น้องครับ โอเคเลยนะครับผมขอเข้าไปในข้อที่สิบเก้าครับใน คลิปที่ศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับ ผมจะอ่านนะครับ นี้เป็นคำพยานของยอห์น คือเมื่อพวกยิวส่งพวกปุโรหิต และพวกเลวีจากกรุงเยรูซาเล็มไปถามท่านว่า ท่านคือใคร ท่านก็ยอมรับ และไม่ได้ปฏิเสธ คือยอมรับว่าข้าพเจ้าไม่ใช่พระคริสต์ พวกเขาจึงถามว่าถ้าอย่างนั้นท่านเป็นใคร ท่านเป็นเอลียาหรือ ยอห์นตอบว่าข้าพเจ้าไม่ใช่เอลียา ท่านเป็นผู้เผยพระวจนะคนนั้นหรือ และยอห์นตอบว่าไม่ใช่ พวกเขาจึงถามว่าแล้วท่านเป็นใคร ขอให้ตอบมา จะได้ไปบอกคนที่ใช้เรามา ท่านจะตอบเรื่องตัวท่านว่าอย่างไร ท่านตอบว่า เราเป็นเสียงของคนที่ร้องประกาศในถิ่นทุรกันดารว่า จงทำมรรคาขององค์พระผู้เป็นเจ้าให้ตรงไป ตามที่อิสยาห์ผู้เผยพระวจนะกล่าวไว้ ข้อยี่สิบสี่ครับ พวกฟาริสี เป็นคนส่งพวกเขาไปหายอน พวกเขาจึงถามยอนว่า ถ้าท่านไม่ใช่พระคริสต์ หรือเอลียา หรือผู้เผยพระวจนะคนนั้นแล้ว ทำไมท่านถึงให้บัพติศมา ยอนตอบเขาว่า ข้าพเจ้าให้แต่บัพติศมาด้วยน้ำ แต่มีคนหนึ่งยืนอยู่ท่ามกลางพวกท่านที่ท่านไม่รู้จัก ท่านผู้นั้นมาภายหลังข้าพเจ้า แม้แต่สายรัด รองเท้าของท่าน ข้าพเจ้าก็ไม่สมควรที่จะแก้ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านเบธาเนีย ฟากแม่น้ำ ยอร์แดนข้างโน้น ที่ซึ่งยอห์นกำลังให้บัพติศมา อาเมน ก็จบ ในข้อที่ ยี่สิบแปด ครับ นี่ครับพี่น้องครับ เรามาอ๋อ ผมเนี่ยมาอ๋อเอาตรงที่ข้อที่ ยี่สิบแปด สุดท้าย ที่ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านเบธานี ฟากแม่น้ำยอร์แดนข้างโน้น ที่ซึ่งยอห์นกำลังให้บัพติศมา อ๋อ ผมมาอ๋อแล้วเข้าใจได้ว่า อ๋อ เหตุการณ์ที่พูดคุยกันตรงเนี้ย ในคำพยานของยอห์นเนี่ย ท่านยอห์น อัครทูตผู้จดบันทึกเนี่ย เพิ่งมาบอกทีหลังนะครับ มาบอกทีหลังบอกว่าเกิดเหตุการณ์ที่พูดคุยกันข้างบน ซึ่งเราก็ไม่งงงงงงอยู่ ว่าว่า เอ๊ะ ใครว่าอะไร ใครเป็นใคร มาทำไม มาจากไหน ยังไง ใครใช้ใครมาเนี่ย นะ มาเฉลยเอาตอนนี้ว่า อ๋อ เหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นที่หมู่บ้านเบฟานี เบธฟานี นะครับ ฟากแม่น้ำยอร์แดนข้างโน้น ที่ยอห์นกำลังให้บัพติศมา แสดงว่ายอห์น ที่กำลังให้บัพติศมาโน่นอยู่ที่ จอร์แดนบ้านเบธาเนียนู่นนะฮะ ขึ้นไปข้างบนนู่นนะฮะ ใกล้ ทะเลสาบ กาลิลีนั่น นะฮะ อันนี้เหตุการณ์ที่เนี่ยท่าน ยอห์นอัครทูตได้จดบันทึกว่า ว่านี่เป็นคำในข้อสิบเก้าใช่ไหมฮะ นี่เป็นคำพยานของยอห์นนะคำพยานของยอห์นบัพติสโต คือคำพยานว่าอะไรครับ คำพยานว่าเมื่อพวกยิวเนี่ยท่านยอห์นบัพติสโตเล่าให้ฟังว่าพวกยิวได้ส่งปุโรหิตแล้วก็พวกเลวี จากกรุงเยรูซาเล็มขึ้นไปถามว่าท่านเป็นใครเห็นไหมครับ ปุโรหิต ที่เลกับพวกเลวีคือพี่น้องที่เคารพครับที่คริสตจักรที่ยังไม่ใช่คริสตจักรตอนนั้นนะครับ ก็เป็นการ จะจะเริ่มเริ่มนะครับแต่ว่าเป็นที่ที่ที่รวมที่รวมของนักศาสนานะครับเป็นที่รวมของนักศาสนาใน กรุงเยรูซาเล็ม ในพระวิหารของ กษัตริย์โซโลมอนนั่นนะครับเนี่ย คือใน ในกรุงเยรูซาเล็มก็มีพวกนักศาสนาใหญ่ๆสองพวกของยิวอยู่ด้วยกันคือยิวพวก ที่ เป็นพวกเลวีกับเป็นพวกฟาริสี นะครับพวกปุโรหิตเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นของพวกเลวีแล้วก็มีพวกฟาริสีซึ่งก็จะมีสอง สองความเชื่อใหญ่ๆด้วยกันก็คือพวกซาดูสีอันนี้คือพี่น้องต้องเอ่อก็ก็คงรับทราบแล้วนะครับว่ามีสองพวกผมเองก็ไม่อยากผ่านตรงนี้ไปอยากจะ ทบทวนพี่น้องว่าพวกฟาริสีเนี่ยครับมีความเชื่อเคร่งครัดในการปฏิบัติประพฤติตนทางธรรมบัญญัติและเขาก็มีความเชื่อว่า จะมีการเป็นขึ้นมาจากความตายต้องปฏิบัติชีวิตให้ดีเมื่อเป็นขึ้นมาจากความตายแล้วเนี่ยจะได้เข้าสู่ชีวิตนิรันดร์นะได้เข้าสู่ชีวิตที่ดีส่วน พวก ซาดูสีเป็นพวกที่เคร่งธรรมบัญญัติเหมือนกันแต่เคร่งไม่มากแต่ว่าเคร่งแต่ที่จะทำดีเพื่อชีวิตโลกนี้เท่านั้น ไม่ได้ทำดีหวังที่จะได้เป็นขึ้นมาใหม่เพราะพวกซาดูสีนี่มีความคิดว่า ตายแล้วก็ตายกันไม่มีอะไรอยู่ในชีวิตนี้ทำดีไว้ก็แล้วกันทำตามบัญญัติของโมเสสไว้ก็จะเป็นการอยู่ดีมีสุขมีภาระเพราะฉะนั้นตรงนี้พวก ซาดูสีจึงมีความร่ำรวย มี การค้าที่ที่ที่ดีกว่าพวกฟาริสีซึ่งเขาไปเน้นการเคร่งครัดปฏิบัติตนทำตามธรรมบัญญัติเพื่ออนาคตเมื่อเขาหลังจากความตายแล้วเขาก็จะเกิดมาแล้วก็จะได้รับชีวิตที่ สมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งซึ่งสองพวกนี้ก็ ก็แตกต่างกันแต่ก็อยู่ในกรุงเยรูซาเล็มเป็นเป็นกลุ่มเป็นทีมนักศาสนาด้วยกันก็อยู่ด้วยกันนะก็เป็นคนยิวด้วยกันแล้วก็รักษาธรรมบัญญัติของโมเสสด้วยกันแต่ความเคร่งครัดต่างกันเท่านั้นเองครับพี่น้องครับคนเหล่านี้ที่อยู่ในเยรูซาเล็มเขาเห็นท่านยอห์นให้บัพติสโตให้บัพติศมานะฮะให้บัพติศมานี่คำว่าบัพติศมานี่เป็นคำกริยานะครับบัพติสโตนี่ก็เป็นผู้ที่ให้นะครับ เป็นคำนามนะครับ แล้ว เขาเห็นว่าเอ๊ะทำไมยอห์นมาให้ ความหมายบัพติศมาจุ่มมิดน้ำแปลว่าบัพติศแปลว่าจุ่มมิดน้ำนะครับอ่าแล้วก็ มาให้พระเยซูด้วย อะไรเหล่านี้ซึ่งทำให้พวก ยิว ก็เกิดความสงสัยใน ในในชีวิตของยอห์น ก็สงสัยมากว่าเอ๊ะเขาทำอย่างนี้ใช้สิทธิ์อะไรเขาก็เลยมาถามใช่ไหมครับนี่ไงบอกว่าคือเมื่อพวกยิวส่งปุโรหิตและเลวีจากเยรูซาเล็มไปถามท่านว่าท่านคือใคร ท่านก็ยอมรับนะแสดงว่าท่านยอห์นบัพติสโตก็ยอมรับเหมือนกันแต่ยอมรับอะไรแล้วก็ไม่ได้ปฏิเสธด้วยเขายอมรับว่าข้าพเจ้าไม่ใช่พระคริสต์นะยอห์นบอกว่า เขาตัวเขาไม่ใช่พระคริสต์เพราะว่าเวลานั้นเนี่ยหลายๆคนก็หวังที่จะมีพระคริสต์คือผู้ที่ถูกเจิมใช่ไหมฮะถ้าพี่น้องดูที่เลขสองไทยก็จะเขียนว่าที่บรรทัดเส้นใต้ใต้หน้าข้างล่างก็จะบอกว่าแปลได้อีกว่าผู้ได้รับการเจิมใช่ไหมฮะผู้ได้รับการเจิมคือการที่แต่งตั้งแต่งตั้งมาจากพระบิดาเจ้าพระบิดายาเวห์ให้มาเป็นผู้ที่ ทรงอำนาจแล้วก็ไถ่ออกจากอำนาจของการถูกข่มเหงของ ชาวต่างชาติแต่ช่วงนั้นก็เป็นช่วงของ โรมพอดีนะครับแล้วประชาชนก็หวังว่าเออจะมีคนมาช่วยกู้ชาติออกจากการปกครอง ของ ของโรม นะครับ แล้วท่านยอห์นก็บอกท่าน ท่านไม่ไม่ได้ยอมรับแล้วก็ไม่ได้ปฏิเสธ ว่า เขาเป็น พระคริสต์ เขาไม่ใช่พระคริสต์นะข้าพเจ้าไม่ใช่พระคริสต์ ในข้อที่ยี่สิบใช่ไหมครับสุดท้าย ยอห์นบอกยอห์นก็เป็นยอห์นแล้วในที่สุดเขาโต้แย้งกันในข้อที่ยี่สิบเอ็ดพวกเขาจึงถามว่าถ้าอย่างนั้นท่านเป็นใครในเมื่อไม่ใช่พระคริสต์เป็นใคร ท่านเป็นเอลียาหรืออ่าขอขอไข่ไหมฮะเอลียาก็คือ ผู้เผยพระวจนะในสมัยโน้นนะฮะสมัยก่อนแล้วมีขอไข่ก็พี่น้องก็อ่านอ่านดูนะครับในมาลาคีบทที่สี่ข้อห้า หรือ ยอห์นตอบว่าข้าพเจ้าไม่ใช่เอลียาอ่าแล้วยอห์นก็บอกว่าไม่ใช่เอลียาท่านเป็นเอลียาหรือไม่ใช่ข้าพเจ้าไม่ใช่เอลียาเอ้าท่านเป็นผู้เผยพระวจนะคนนั้นหรืออ่านี่ครับ ในเมื่อไม่ใช่เอลียาซึ่งเขาหวังว่าจะเป็นเอลียามาช่วย อ่ามาเป็นพระคริสต์แต่ว่ายอห์นบอกก็ไม่ใช่เอลียาอ้าวถ้าไม่ใช่แล้วเป็นคนนั้นเหรอ แสดงว่าการที่เป็นคนนั้นเนี่ยหมายความว่าในพระคัมภีร์ใน บัญญัติสมัยก่อนใน ใน ประวัติศาสตร์ชาติยิวก็พูดถึงผู้เผยพระวจนะหลายคนนะครับ และ ที่คำว่าคนนั้นหรือนี่มีคอควายอยู่ใช่ไหมครับคอควายได้บอกว่าเฉลยธรรมบัญญัติบทที่สิบแปดข้อสิบห้า กับข้อสิบแปด พี่น้องครับถ้าเราดูหน่อยนะครับก็จะ มีประโยชน์มากนะครับเฉลยธรรมบัญญัติบทที่สิบแปดข้อสิบห้าบอกว่ายังไงครับ พระธรรมพันธสัญญาเดิมนะครับให้เรากลับมาดูนิดนึง เฉลยธรรมบัญญัติบทที่สิบแปดข้อสิบห้าบอกว่าพระยาเวห์พระเจ้าของท่านจะโปรดให้ผู้เผยพระวจนะเช่นเดียวกับข้าพเจ้านี้เกิดขึ้นในหมู่พวกท่าน จากพี่น้องของท่าน พวกท่านจงเชื่อฟังเขาอ่านี่ครับแสดงว่าท่านในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบอกว่าพระยาเวจะประทานผู้ช่วยจะประทานผู้เผยพระวจนะให้มาเกิดในหมู่พวกท่านแล้วพวกฟาริสีพวกซาดูสีพวกนี้ก็คิดว่าโอ้คงจะเป็นท่านยอห์นให้บัพติศมาละมั้งอ่ามาให้บัพติศมาประกาศให้กลับใจใหม่นะนี่คือข้อที่สิบห้าส่วนข้อที่สิบแปดบทที่สิบแปดข้อสิบแปดบอกว่าเราจะให้มีผู้เผยพระวจนะอย่างเจ้าเกิดขึ้นในหมู่พวกพี่น้องของเขาและเราจะใส่ถ้อยคำของเราไว้ในปากของเขาและเขาจะกล่าวสิ่งที่เราบัญชาไว้ นั้นแก่พวกเขา เนี่ยครับคือ ท่าน คิดว่าในเวลานั้นในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติเนี่ยพูดถึงเช่นเดียวกับโมเสสใช่ไหมในหัวข้อบอกว่าผู้เผยพระวจนะคนใหม่เห็นไหมครับในหัวข้อในข้อที่สิบห้า สิบห้าบอกผู้เผยพระวจนะคนใหม่เช่นเดียวกับโมเสส ดังนั้นเขาก็คงคิดว่าเออท่านยอห์นเนี่ยคงจะเป็นผู้เผยพระวจนะเหมือนกับโมเสสละมั้งก็เลยส่งคน <coughs> มาถามยอห์นยอห์นก็บอกไม่ใช่แล้วก็ไม่ใช่พระคริสต์ด้วย นะแล้วในที่สุด <coughs> ท่านยอห์น ท่านยอห์นบัพติโสก็ตอบว่าไม่ใช่ไม่ในในในข้อที่ <coughs> พี่น้องครับในข้อที่ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมฮะตอนท้ายข้อที่ยี่สิบเอ็ดบอกว่าและยอห์นตอบว่าไม่ใช่นะข้อยี่สิบสองครับ พวกเขาจึงถามว่าแล้วท่านเป็นใครขอให้ตอบมา จะได้ไปบอกคนที่ใช้เรามานะเห็นไหมพวกฟาริสีพวกซาดูสีพวกนี้ก็ถามว่าเอ้า ถ้าไม่ใช่ผู้เผยพระวจนะคนนั้นคือคนที่จะมาต่อแบบคล้ายๆกับโมเสสนั้นหรือหรือไม่ใช่ก็เอลียาหรือไม่ใช่ก็พระคริสต์ก็ตกลงท่านยอห์นก็ปฏิเสธไม่ใช่ทั้งนั้นเลยนะแล้วท่านเป็นใครในที่สุดก็รู้สึกว่าโอ้หนักอกหนักใจมากอยากจะรู้เสียจริงว่ายอห์นเป็นใครนะขอให้ตอบมาจะได้ไปบอกคนที่ใช้เรามา ท่านจะตอบเรื่องตัวท่านเองว่าอย่างไรนะ <laughs> ก็บอกว่าเอาคะยั้นคะยอให้ยอห์นตอบ ในที่สุดข้อยี่สิบสามครับ ท่าน ยอห์นอัครทูตก็เลยบันทึกบอกว่าท่านตอบว่านะก็คือยอห์นบัพติสโตตอบว่า ท่านยอห์นผู้บันทึกบันทึกเล่าเรื่องให้ฟังว่า ยอห์นได้ตอบว่าอะไร เราเป็นเสียงของคนที่ร้องประกาศในถิ่นทุรกันดาร คำว่าเรานี้คือตัวแทนของ ยอห์นยอห์นเอง ฉันอ่าเป็นสรรพนามบุรุษที่หนึ่งถือว่าท่านยอห์นเป็นผู้อาวุโส พูดกับผู้น้อยคือพวกผู้ที่ ชาวยิวฟาริสีซาดูสีเขาใช้มา เราเป็นเสียงคนที่ร้องประกาศในถิ่นทุรกันดาร ในถิ่นที่ไม่ใช่ราบรื่นไม่ใช่ สะดวกสบายอะไรก็ยากลำบากนะ แล้ว บอกว่าจงทำมาราคานะจงทำทางนะข้อสามแปลว่าทางที่บรรทัด บรรทัด ใต้หน้านะครับ มีเลขไทยเลขสามว่าทางนะครับ บอกว่าจงทำมาราคา ขององค์พระผู้เป็นเจ้าให้ตรงไปแสดงว่าทางที่มีอยู่ขององค์พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยมันคดเคี้ยวมันคดเคี้ยวโกงไปโกงมามันไม่ตรงมัน อิดอิดเอื้อนเอื้อนนะครับจะใช่ก็ใช่จะไม่ใช่ก็ไม่ใช่อ้าวเดี๋ยววกวกวนวนอ่าในที่สุดแล้วท่านยอห์นก็บอกตามที่อิสยาห์ผู้เผยพระวจนะได้กล่าวไว้ กล่าวไว้ยังไงครับก็ขอพี่น้องอ่านเองนะครับใน ใน ตัวอักษรไทยคอระฆังพระธรรมอิสยาห์บทที่ สี่สิบ ข้อที่สามแต่ก็ก็คงจะเล็กนิดหน่อยเองเราผมผมเองเราเราอ่านเลยก็ได้ครับจะได้เข้าใจอ่าอย่างสว่างกระจ่างไปเลยไม่ได้นั่นอะไรไว้เห็นไหมท่านยอห์นได้บอกว่าจงทำมรคาขององค์พระผู้เป็นเจ้าให้ตรงไปตามที่อิสยาห์ผู้เผยพระวจนะกล่าวไว้ทำตรงไปยังไงนะครับมาถึงข้อที่ยี่สิบสามเราพักไว้ก่อนนะครับ แล้วเรามาอ่านในพระธรรม อิสยาห์ บทที่สี่สิบข้อที่สามนะครับตามที่ตัวอักษรไทยคอระฆัง ได้เขียนไว้ข้างบนของข้อยี่สิบสามยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่ ยี่สิบสามคอระฆังบอกว่า อิสยาห์บทที่สี่สิบข้อสามนะฮะบันทึกว่านะครับ เสียงหนึ่งร้องว่า จงเตรียมมรคาของพระยาเวห์ ให้ในถิ่นทุรกันดาร จงทำทางหลวง ในที่ราบ แห้ง แห้งแล้งให้ตรง สำหรับพระเจ้าของเรา หุบเขาทุกแห่งจะถูกถมสูงขึ้น ภูเขาและเนินเขา ทุกลูก จะปรับให้ต่ำลง ที่ลุ่มลุ่มดอนดอนจะทำให้ เสมอ และที่สูงสูงต่ำต่ำ จะให้ราบเรียบ อ่านี่ครับคือและในที่สุดและพระสิริของพระยาเวห์จะปรากฏ แล้ว มนุษย์ทุกคนจะมองเห็นด้วยกันเพราะพระโอษฐ์ของพระยาเวห์ได้ ตรัสไว้ครับ นี่คือหมายความว่าทางของพระเจ้าเนี่ยมันมีคดคดเคี้ยวเคี้ยวมีหลุมมีบ่อมีอะไรมองไม่สะดวกทางหนทางเดินไปก็คดคด ไม่ราบรื่นแล้วท่านยอห์นนี้ก็จะเป็นผู้ที่ ร้องประกาศในถิ่นทุรกันดารในชีวิตของท่านก็คือท่านยอห์นคนนี้แหละที่ท่านอิสยาห์ได้พูดถึงว่าจะมีเขานี่แหละเป็นผู้ที่มาทำให้ทางหลวงตรงไป แล้วก็ทางสูงสูงต่ำต่ำให้ราบเรียบคือทำให้ ความหยิ่งยโสแห่งความคิด ความไม่รู้ของการลุ่มลุ่มดอนดอนของความคิด ที่อยู่ในเหวอยู่ในที่ลึกไม่สามารถจะเติมเต็มได้ก็มีความรู้เพิ่มขึ้นส่วนคนที่ มีความรู้เพิ่มขึ้นเป็นแบบบนภูเขาสูงเย่อหยิ่งจองหองก็ให้มีใจถ่อมลงก็ คนที่มีใจคดคดเคี้ยวเคี้ยวก็ทำให้มีใจซื่อตรงในในความหมายอันนี้ซึ่งกับผมคงไม่ขอกล่าวละเอียดในในเวลานี้ที่ลุ่มลุ่มดอนดอนต่างๆก็ มันไม่สูงสูงความเหลื่อมล้ำความ ไม่เท่าเทียมกันในหมู่ประชากร ที่มีความคดโกงไม่เข้าใจกันอะไร รับลมคมในตรงเนี้ยท่านยอห์นจะเป็นผู้ที่มาทำให้ชีวิตของสังคมเนี่ยราบรื่น แล้วก็จะทำให้มองเห็นมองเห็นได้ได้ชัดเจนใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ ความหมายที่จะต้องขยายความกันอีกอีกมากกว่านี้นะฮะก็จะเสียเวลาซึ่งไม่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 ตรงกันกับที่ ในข้อพระคัมภีร์ ได้ประสงค์ที่ให้เราทราบนั้นเราไว้ค่อยศึกษากันทีหลังนะครับนี่เรามาถึงข้อที่ยี่สิบสาม <coughs> จบไปแล้วผมขอต่อข้อที่ ยี่สิบสี่เลยครับจะได้จบจบตอนมาถึงข้อที่ยี่สิบแปดครับข้อที่ยี่สิบสี่บอกว่าพวกฟาริสี เป็นคนส่งพวกเขาไปหายอห์น พวกเขาจึงถามยอห์นว่าถ้าท่านไม่ใช่พระคริสต์หรือเอลียาหรือผู้เผยพระวจนะคนนั้นแล้วทำไมท่านถึงให้บัพติศมา ยอห์นตอบเขาว่าข้าพเจ้าให้บัพติศมาด้วยน้ำ แต่มีคนหนึ่งยืนอยู่ท่ามกลางพวกท่านที่ท่านไม่รู้จัก ท่านผู้นั้นมาภายหลังข้าพเจ้า แม้แต่สายรัดรองเท้าของท่านข้าพเจ้าก็ไม่สมควรที่จะแก้ นะหมายความว่าท่าน ยอห์นบัพติสโตได้อธิบายให้กับพวกฟาริสีคนนั้นไปว่า ท่านเอง ไม่ใช่พระคริสต์ไม่ใช่ผู้เผยพระวจนะแต่ว่ามีผู้เผยพระวจนะท่านหนึ่งที่อยู่ที่นั่น นะซึ่งไม่ ไม่รู้จักได้อยู่ที่กลางน้ำ นะอยู่ท่ามกลางพวกท่านนั้นน่ะ ก็แม้แต่ท่านยอห์นเองก็ไม่สมควรจะแก้สายรัดฉลองพระบาท ของท่านผู้นั้นนั่นคือหมายถึงขององค์พระเยซูคริสต์ที่พระเยซูจะเสด็จมาและจะกล่าวถึงในข้อที่ยี่สิบเก้าต่อไปนะครับในตอนต่อไปซึ่งเป็น ข้อ จบจากข้อที่ยี่สิบแปดนี้แล้วก็ผมขออ่านนิดนึงนะครับข้อยี่สิบเก้า วันรุ่งขึ้นยอห์นเห็นพระเยซูกำลังเสด็จมาหาท่านนะครับวันรุ่งขึ้นนะครับข้อยี่สิบเก้าแต่ว่าข้อที่ยี่สิบแปด จบผู้จดบันทึกได้จบที่ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านเบฟานี เบธฟานี ฟากแม่น้ำยอร์แดนข้างโน้นที่ยอห์นกำลังให้บัพติศมา แล้วที่ยอห์นพูดถึงเนี่ยจะมีคนหนึ่ง ที่ แม้แต่ท่านยอห์นเองจะแก้สายรัดรองเท้า ก็ยังไม่สมควร ท่านผู้นั้นจะเสด็จมาท่านผู้นั้นจะอยู่ท่ามกลางเราและในไม่ช้าพอวันรุ่งขึ้น พระเยซูก็เสด็จมาที่นั่นเลยแล้วค่อยขอต่อใน คลิปหน้าตอนนี้เป็นตอนต่อเชื่อมสุดท้าย สำหรับคลิปที่ศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับต่อไปจะเป็นศูนย์ศูนย์แปดซึ่งจะขึ้นในข้อที่ยี่สิบเก้าครับพระธรรมยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบเก้าเป็นต้นไป พี่น้องครับขอให้เราได้ไปอ่านนะครับทบทวนอีกทีโดยมีเบื้องหลังว่าท่านยอห์น อัครทูตบันทึก ให้เห็นภาพการสนทนาระหว่างยอห์นบัพติสโตกับพวกฟาริสีพวกซาดูสีถามถึงว่า ท่าน ที่ทำหน้าที่ให้บัพติศมาเนี่ย เป็นพระคริสต์หรือเปล่าเป็นผู้มาช่วยหรือเปล่าคนปุโรหิตในกรุงในกรุงเยรูซาเล็มในที่ประชุมนักศาสนาทั้งหลายก็สงสัยอยากจะรู้ใจจะขาดว่าเป็นใครแต่ก็ยอห์นก็บอกไม่ใช่ นะแล้วไม่ไม่สมควรที่จะแก้สาย รัดรองเท้าของพระองค์ท่านด้วยแล้วเหตุการณ์ที่ ชัดเจนก็ต่อจะต่อไปในข้อที่ ยี่สิบเก้า ครับในบทที่หนึ่ง พระธรรมยอห์นนะครับโอเคครับพี่พี่น้องที่เคารพครับวันนี้ วันพุธที่สิบเอ็ดมิถุนายนก็ผมขอ จบ คำ นำคำอธิบายแต่เพียงเท่านี้นะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ